สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากรณ์
และอาจารย์ท็อปพยากรณ์ สวัสดีนะคะ สนับสนุนโดยช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official YouTube ค่ะ และสนับสนุนโดยชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ บอกเขาไปสิ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขากำลังแชร์ออกในกลุ่มไลน์ อืม
โอเค ไม่ต้องบอกนะ
ก็แชร์เข้ามากันได้แชร์ออกไป
สวัสดีนะคะ สนับสนุนโดยช่อง
แชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อืม
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม อ้าวเข้ามากันได้นะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น อ้าวกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยอายุและตามด้วยคำถามครับ ให้มีผู้แชร์ขึ้นก่อนนะ ด้านหลังชื่อ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
อ่า ขอบคุณนะคะสำหรับ love สำหรับไลค์นะคะ อาจารย์เห็นแล้วล่ะ อ่าใครนะคะที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม ใบไผ่ค่ะ ห้องข้าง บนวาง ห้องข้างบนวางข้าวของเสียงดัง
อืม
เลยไลน์ไปบอกเขา จะมีปัญหาอะไรไหมคะอาจารย์บ่อยครั้งมากที่เพิ่งเตือนวันนี้ค่ะ
ก็เขาก็ฟังอ่ะ
เขาจะเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบและมีความกระตือรือร้นที่จะทำตามนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะไพ่ใบนี้ดีค่ะ เขาเขาเรียกว่ามีเหตุมีผลน่ะเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย หรือผู้ชายหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่เขาเป็นคนมีเหตุผลนะคะอะ
อืม
แชร์แล้วค่ะน้อง สี่สิบสอง เดือนหน้าถ้าไปสมัครงานกับพี่พิสุทธิ์
ดูแค่สามวันนะ เราดูแค่สามวันนะครับ
เขาจะรับไหมคะ ถ้ารับเป็นเพราะความสามารถของเราหรือเรื่องอื่นคะ
คือคุณถามคุณถามละเอียดมากเพราะฉะนั้นเราตอบแค่เพียงว่า
โอ้ถามละเอียดมากเลยอ่ะ
เอาเป็นว่า
เราเราดูสามวันด้วยนะ
ดูสามวันเอาเป็น
จะดูไหมอ่ะ
อาจารย์โออ่ะ
ให้เขาถามมาใหม่ดีกว่า
อืมตั้งคำถามใหม่
หรือจะเปลี่ยนคำถามก็ได้นะ
ดูแค่สามวันเอาไป
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ แต่รู้สึกว่าอีกคนที่ชื่อใบอะไรเนี่ยแหละแต่โอ้จำได้คนนี้ดี คนนี้ที่ว่าเป็นห้องเช่าเนี่ยดี มันมีใบอะไรอีกใบหนึ่งนะที่ว่า พิมพ์มา พอเราตอบให้เขาปุ๊บเขาลบเลย เขาลบคอมเมนต์เลย
ก็จำไว้แล้วก็ไม่ต้องตอบอีกต่อไป
ใช่ เขาจะไม่เข้ามาอีกเลยหลังจากนั้นแล้วโอ้ไม่รู้ว่าเขาได้ยินโอพูดหรือเปล่า โอแค่นั้นแหละ ไม่ถามแล้วค่ะ ถือว่าเข้ามาแชร์ให้ก็แล้วกัน
คือถามแค่รายสามวันเราดูแค่นั้น
ดูสามวันจริงๆนะ ดูมานานแล้วนะคะ ดูมาตลอดเลยด้วย อันนี้คุณอะไรอ่ะ ชื่อน้องสี่สิบสอง ชื่อ ชานิชนิษฐาเหรอคะ เออ ชื่อแปลก ชื่อ ชื่อชนิษฐาพันธ์ อืม เขาคงอยากรู้แค่เนี้ย เดือนเนี้ย เดือนหนึ่ง แต่เราดูสามวันเราดูให้ไม่ได้จริงๆ ขอบคุณมากนะคะที่แชร์ให้นะคะ
เออ
แค่อยากจะให้ถามเรื่องอื่น การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา อย่าถามสองพยางค์การงาน อย่าถามสามพยางค์ความ อะไรเขาเรียกอะไร อะไรนะ การเดินทาง การศึกษา อย่าถามแบบนี้ ถามเฉพาะเจาะจงมาอย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว แต่ว่าแค่มีผลภายในสามวันนะคะ ไม่รู้งอนหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆก็คือเราตอบให้ไม่ได้จริงๆ เราดูแค่สามวันนะคะ บอกตรงนี้เลยนะ ข้างหน้านี้ดูดวงมีผลสามวันนะคะ อย่าถามเดือนหนึ่งหรือปีหน้ามาอีกนะ หรือปีนี้หรืออะไรก็ตามนะ คุณพิกุลเข้ามาค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพิกุลนะคะ
สวัสดีครับ
อ่า เมื่อวานถามเรื่องสุขภาพไปแล้วว่า จะหายดี จะ จะดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
อืม
ได้เดอะสตาร์ เอ้ย ได้เดอะซันไปอาจารย์จำได้นะคะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยถือว่าหนักมากนะ สำหรับเรื่องอุปสรรคในชีวิตอะ
อืม
อาจารย์เลยเข้าใจไง เพราะอาจารย์ก็เป็นคนป่วยนะคะ แล้วอาจารย์ก็ต้องกินยาเยอะ อาจารย์เข้าใจมากเลยอะ อืม อาจารย์ท็อปก็ป่วยเหมือนกัน อาจารย์ท็อปก็ต้องกินยา อืม
อีกไม่นานก็จะหายแล้ว
ก็ไม่รู้เบาหวานความดันจะต้องกินยาไปอีกนานแค่ไหน
ลงมาเรื่อยๆ ถ้า
แล้วถ้าเกิดว่าไม่รักษากับหมอจีนลองลองไหมลองไหม
ไม่เอา
ลองไม่เราเอาลองดูอะเผื่อเผื่อที่จะได้ไม่ต้องไปกินยาไงหมอบอกให้กินหยุดยา
ไม่ต้องต้องลดน้ำหนักลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดมัน
อ๋ออืม
พยายามไม่กินของมัน
อ่ะไก่ค่ะอาจารย์คะแฟนไก่กับไก่จะเป็นอย่างไรต่อไปคะอาจารย์ เขาเคยทิ้งไก่ไปมีคนใหม่แต่ไปไม่รอดค่ะ
แล้วยังไงอะ
ก็ไก่กับแฟนไก่จะเป็นอย่างไรต่อไป
ดูว่าดีไม่ดีนะอะ
โอ
ไพ่พระครับตอบแค่นี้ว่ามันนิ่งๆอ่ะผมตอบแค่นี้นะ
้ คือพระมีความรักไม่ได้
อืม
ถ้าคุณอยากจะอยู่กับผู้ชายคนนี้จริงๆ คุณต้องไปบวชชี บวชชีพราหมณ์ก็ได้อะ หรือไม่ก็ต้องไป กินเจกินมัง ถือศีล แล้วก็แผ่เมตตาให้กับคู่ของคุณนะคะ ความรักของคุณ อันนี้เอาตรงๆนะเรียนมาแบบนี้จริงๆนะ คือเรียนมาแบบนี้ อันนี้ไพ่พระนะคะ พระมีความรักไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำบอกว่าไง
ก็เฉยๆไพ่มันเฉยๆมันไม่มีอะไรก้าวหน้าขึ้นอ่ะบอกได้แค่เนี้ย
เขา คือต้องต้องไปแบบไป คืออย่างที่บอกเลย คือมีเคราะห์เรื่องความรัก กับคนนี้ถ้าเกิดอยากไปต่อต้องไป ถือศีลกินเจกินมัง หรือไม่ก็ต้องไปอะไรวะทุบอะไรวะ ข้างบ้านบ้านนู้น เสียสมาธิหมดเลย ว่าไงนะเมื่อกี้พูดถึงไหนละ แอนเอาเอาไปเอาว่าเข้าใจแล้วกันนะคะอะ แอนวันนี้จะมีโชคได้เงินใช้หนี้ไหมคะ มีโชคไหม โอ้
มีครับเดอะซันครับ
ดีมากเลยนะคะ วันนี้คุณสมคิดสิงห์ด้วงได้ ได้ได้ได้โชคก้อนใหญ่นะ บอกเลย ชื่อรักอายุ สี่สิบสอง สอบติดพนักงานราชการมีสิทธิ์เรียกถึงไหมคะ อันดับที่เท่าไหร่เขารู้ไหมคะคุณ
ไม่ถึงอ่ะมันมันแย่งกันแรงอ่ะอืม
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึง ไม่ถึงนะคะ
ถ้าไม่ใช่วงสายในอาจโดนตัดอ่ะไพ่ใบเนี้ยนะ
คือใบใบนี้ก็ไม่น่าจะติดหรือเปล่า หรือว่าติดแล้วไม่เรียกตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยถามว่าอันดับที่เท่าไหร่ เพราะว่าสมัยอาจารย์ก็ไปสอบเหมือนกัน นี่นี่ก็มีประสบการณ์มาก่อนเรื่องนี้ ไปสอบมาแล้วติดอันดับที่สองพันกว่ากว่า เพลียจิต แล้วใครก็จะไปเรียกถึงสองพันนะ ใช่ไหม
อืม
โอ้อันดับที่พันเขายังไม่เรียกเลย นี่สองพัน
ผมยังจำได้เลยเขารับตำแหน่งเดียวอ่ะ
นี่สิบห้าอันดับที่สิบห้า
ผมอยู่อันดับที่หกเมื่อก่อนนะแล้วปรากฏเขาเรียกมาผมไปทำงานอย่างอื่นแล้ว นานมากเลยสี่เดือนกว่าจะมาเรียกผมก็เลยกลับมาทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
อันดับที่สิบห้าน่าจะเรียกป่ะแต่มันเป็นไพ่ห้าไม้เท้าอะ
ก็น่าจะแข่งขันหรือแย่งกันสูงอ่ะตาม
เออมีการแข่งขันสูงใช่อย่างนั้นมากกว่า แล้วแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไพ่ที่แบบว่า พอแข่งขันปุ๊บแล้วเราจะชนะเนกออกไหมไพ่ใบเนี้ยมันมันมันขัดแข้งขัดขาไปหมดเลยอะค่ะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก็ได้อะให้ดูชัดๆนะ เนี่ยเห็นป่ะคนห้าไม้เท้าถือคนห้าคนถือไม้เท้าคนละอันแล้วทุกคนก็ตีกันเห็นไหมคะ อืม ติดแล้วค่ะที่สิบห้าจ้าเขาเรียกถึงแปดเอารู้แล้วนี่เรามาถามเราทำไมอ่ะ เออ
เมื่อก่อนเนี่ย ผมผมมีแค่ตำแหน่งเดียว ปรากฏว่าเขาเรียกมาถึงที่หกเรียกมาที่ผมปรากฏว่ามันช้าไปแล้วเพราะมันผ่านไปสี่เดือน นี่เรื่องจริง
อาจารย์เขาก็ไม่ทำอะไร
ไปทำรถไฟแล้วตอนนั้นน่ะ โรงพยาบาลกลางเรียกช้า
อืม มันต้องสำรองหลายๆงาน เอ๊ะแต่เขา เดี๋ยวก่อนนะ สอบอะไรติดพนักงานราชการว่าอย่างนี้
อืม
มีสิทธิ์เรียกถึงไหมคะ เขามาบอกบอกเราทีหลังว่าเขาเรียกถึงแปด แล้วเขาลำดับที่สิบห้า
ก็ต้องรอต่อไป
จ้า อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะมีผู้แชร์แล้วนะคะคุณกวาง สวัสดีนะครับ ต้นอาจารย์ท็อปต้น
สวัสดีท่านต้น
อ่ะท่านต้นต้องเรียกท่านต้นด้วยไหม ท่านต้นสวัสดีค่ะ
อืม
<coughs>
ว่าไงต้น
ค่ะท่านต้นนะคะท่านต้น โอ้ต้องเรียกตามท็อปนะเนี่ย
แชร์ไปหกสิบครั้ง
ใคร
นี่ไง แชร์ไปหกสิบครั้ง
โอ้เราดังขนาดนั้นเลยนะกวางสามสิบสามปีเจ้านายให้ไปเริ่มงานวันที่หนึ่งกุมภา จะได้ไปเริ่มจริงๆไหมคะอ่ะดูลุ้นกันนะคะ
ไปครับต้องไงก็ต้องไป
โอ้ไปค่ะไปไป ไม่เป็นไรครับท่านทั้งสอง
อืม นะอ้าวชื่ออะไร
อ้าวเนี่ยเนี่ยเขาถามมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่มี
เขาเราตอบให้เขาแล้วว่าเขายังอยากจะถามต่อ
ไม่มีผู้แชร์นี่
นี่เขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุณพิญญาพัฒน์ไม่มีผู้แชร์เหรอแล้วเราตอบให้ไปแล้วอ่ะ
ไม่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 เป็นไรอ๋ออ๋อ
นี่ไง เนี่ยคนเนี้ย เขาถามว่าชื่อรักอายุ สี่สิบสอง สอบติดพนักงานราชการ มีสิทธิ์เรียกถึงไหมคะ แล้วเราตอบให้เขาแล้ว เขายังไม่แชร์เราเลย ถามมาตั้งหลายรอบเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอ่ะดูดูดูคนอื่นดีกว่าไปตอบไปตอบให้คนอื่นที่เขาไอ้นี่ก่อนมันเร็วมากเลย
ตาย แชร์แล้วค่ะ แพรวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีโชคลาภไหมคะ
ต้องหาต้องทำงานหาเงินครับ
ไม่น่าเราออกไม่ดียังไม่ได้แชร์ให้ ถ้าทอนใครทำผิดกฎส่วนใหญ่จะดวงไม่ดีนะคะ
เอามา
บอกก่อนเลย แชร์แล้วค่ะ บิว ยี่สิบ จะทำยังไงให้พี่โก้ใจอ่อนคืนดีคะ เราอยู่ของเราให้ได้อะค่ะ ให้ให้สตรองอยู่กับตัวเองให้ได้ ไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรเขา หรือว่าอะไรเงี้ย ทำตัวให้มีความสุขเวลาเราโสดเราอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเห็นแล้วเขาจะแบบ เฮ้ย ทำไม ทำไมอยู่ได้วะ ทำไมไม่มีกูแล้วมันอยู่ได้วะ อะไรเงี้ย อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไพ่ใบเนี้ย คุณกวางนะคะ คุณกวางบอกว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่แชร์ให้นะคะ อาชื่อเล่นจ่อยอายุ สี่สิบสาม วันนี้จ่อยจะถูกหวยลาวไหมคะ
ไม่ถูกอ่ะไพ่มันไม่เห็นไม่เห็นขึ้นเลย
เป็นความฝันค่ะ ไพ่ใบนี้บอกตรงๆเป็นความฝันเลยนะ
มันไม่ถูก
ฝันไปแล้วก็คิดไปเอง แต่ว่าความเป็นจริงคือ ยังไง ไม่ได้
ไม่มันไม่ถูกอ่ะมันไม่มีไพ่เหรียญ
ไม่ได้ไม่ถูก อืม เอามุกดวงดีเข้ามานะคะ สวัสดีนะคะ ขาประจำเราทั้งนั้นเลย คุณวิไลลักษณ์สบายดีนะคะ เป็นไรครับ
กำลังคิดอยู่ไงว่าจะเอาไงกับพวกที่ไม่แชร์ให้แล้วชอบมาถามเยอะมาก
ถามเยอะด้วยนะ เราไม่ได้แชร์ให้เราด้วยเนี่ย ไม่รู้ออกไปยัง
เออ
ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย อยู่ฟังไหมเนี่ยว่าไม่ได้แชร์ให้เราแล้วเราตอบให้แล้วอะแล้วยังจะจิกเราอีก
อืม
จิกเลยนะ เขาเรียกว่าจิกเลยนะแบบเนี้ย อืม ขออภัยคนเข้ามาใหม่นะคะ พอดีมีคนไม่ได้แชร์ ไม่ได้แชร์ให้แล้วมาถาม ถามแล้วยังจิกเราอีก อยากจะรู้ให้ได้ว่าจะต้องแบบติดอะไรอย่างเงี้ย
เออพอพอพอก่อนมิม
มิมสามสิบเอ็ดทำไมเพื่อนสนิทผู้ชาย ไม่มาหาเราสักทีคะติดอะไร
เขามีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยเลยไม่มีเวลามาเนี่ยมันปัญหามันเยอะมากเลยเนี่ย
เขาก็เจ็บ เจ็บ เจ็บตัวเจ็บใจอะไรมาเยอะ เขาเรียกว่าทำไมเพื่อนสนิทผู้ชายไม่มาหาเราสักที
อืม
ติดปัญหาส่วนตัวค่ะ สบายดีอาจารย์ สบายดีค่ะ คุณวิไลลักษณ์ ภาษาลาวเขาพูดยังไงนะ สบายดียังไงอ่ะ
ก็สวัสดีนั่นแหละคือสบายดี
ไม่ใช่ต้องสำเนียงยังไงอ่ะ
เออไม่ต้องสำเนียงอะเขารู้นะโดยอาจารย์โอ
สำเนียง ไม่ก็อยากจะว่าวลาวมั้งไงเขาเรียกว่าวว่าหรืออู้ ฮะ
อูทางเหนือ
อ๋อเหรออ๋ออามุกค่ะ วันนี้พี่ดกมากดหัวใจรูปหนูใน ติ๊กต็อก เออจานโอไปเห็นแล้วล่ะมันก็ต้องกดหัวใจเนาะมันมีอย่างเดียวอ่ะสามวันนี้เขาจะกลับมารักไหมคะ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
ไพ่ครอบครัวไพ่แต่งงาน
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
อันนี้อันนี้คือเขาเขาจะแต่งงานกับคุณมุกหรือว่าเขามีครอบครัวแล้วอะท็อป
ไม่อยากตีความถึงจุดนั้นแต่ตีความว่าไพ่ดีพอแค่นี้
เออโอ้ก็ไม่รู้เนาะ ไพ่ดีพอเนาะเอาแค่นี้แหละ
ผมจะไม่ตีความลึกนะถ้าตีความลึกคือต้องดูส่วนตัว
การสิบสองโอ้อายุสิบสองเองคนอ๋อไม่มีผู้แชร์เออใช่
ไม่มีผู้แชร์
เดี๋ยวนะใครเข้ามาแล้วนะคะต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะอาจารย์ท็อป อาจารย์ท็อปคะ
เออแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองโดยอัตโนมัติเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดู ถ้าจะเห็นผู้แชร์นะ
โอ้ยขี้เกียจพิมพ์ละ คนพิมพ์ไหมอ่ะลองอ่ะพิมพ์ก็ได้คนคนเข้ามาเยอะละ
เหลือสิบนาทีสุดท้าย
ว่าเหลือสิบนาทีเองเหรอ มันเร็วเนาะวันนี้เนาะ
อ่ะมาแล้วไม่มีไม่มีผู้แชร์ครับนะ ชาลินี ไม่มีผู้แชร์ครับเพราะผู้แชร์จะต้องขึ้นเป็นรูปคนและลูกศรครับ
แชร์เรียบร้อยค่ะ แล้วแล้วเอาเอาไปไหนแล้วล่ะไปไปไหนละ จะให้ย้อนกลับไปดูไม่ได้แล้วนะคะ
มันหายไปแล้วแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามเข้ามา
มันหายไปแล้วนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามให้ครบนะคะ ในคอมเมนต์เดียวนะคะ พิมพ์ไม่ครบในคอมเมนต์เดียวนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ จะได้แฟนต่างชาติไหมขอแชร์ได้ไหมคะ คุณอ้อ ไม่มีผู้แชร์ถือว่าอะไรคะอาจารย์ท็อป
สละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติครับเอาละเดี๋ยวสักพักก็จะไปกันละอีกห้านาทีอีกห้านาทีเศษเขาประมาณเจ็ดนาทีเศษ
อืม
อ่ะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับ <coughs> โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพระลึกชาตินะหน้าทองสาริกาลิ้นทองรับขันครูตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับอ่ะไป เริ่มขึ้นเร็วแล้ว
มาเยอะแยะเลยเดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหน ชาลินีแชร์แล้วอ้อสี่สิบหกจะได้แฟนต่างชาติไหมคะดูสามวันนี้ ถ้าต่างชาติมีโอกาสเป็นแนวจีนจีนไต้หวันหรือแบบตีตีอ่ะตีตีเอเชียใช่ตีตี
เอเชีย
แถวแถวญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีอย่างนั้นอ่ะ เออตีตีอ่ะอย่างนั้นอ่ะนะ
อืม
เกณฑ์การค่ะสิบสองคนที่คิดไว้มีโอกาสจะได้เริ่มความสัมพันธ์กับหนูไหมคะ
ยังครับยัง ไพ่บอกว่ายังตอบแค่นี้นะจริงๆยัง
นิกกี้สี่สิบสองคนชื่อริกจะติดต่อกลับมาไหมคะ
ยังไม่มีเวลาติดต่อกลับมาครับ
แชร์แล้วค่ะอะไรค่ะ
ไม่รู้
คุณวิไม่มีนะคะ
ไม่มีผู้แชร์ถือสลากไปเองโดยอัตโนมัติครับ เออ
อ่ะเดี๋ยวต้องให้ดู
อีกห้านาทีสุดท้ายครับ
ห้านาทีใครจะอยู่ใครจะไปเราเดี๋ยวจะไปก่อน คบกับคนชื่อออยเขาจริงใจกับเราไหมคะไม่แชร์ ไม่แชร์ให้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดแอดเพื่อนก็ได้นะคะไม่ต้องกลัวแอดได้ ใครไม่ถนัดติดตามจะกดขอเป็นเพื่อนมาก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีหน้าจริงเราไม่อยากรับนะ แชร์แล้วค่ะไหน
ไม่มีผู้แชร์ครับผู้แชร์จะต้องเป็นรูปลูกศรและรูปคนออกไป
คุณเห็นคนอื่นไหมเห็นอาจารย์ป่ะเห็นอาจารย์ไหม อาจารย์สิริกรอภิรัตน์เนี่ยค่ะ อันนั้นน่ะเฟซโอสิริกรอภิรัตน์อันเนี้ย เครื่องใหญ่นะ อาจารย์สิริกรอภิรัตน์นะคะ
ผู้แชร์จริงจะต้องเป็นรูปคนครับ
แชร์ออกไป แชร์ออกไปนะคะคืนนี้นะ
เวลาเหลือไม่ถึงสามนาทีนะครับ
เดี๋ยวจะไปห้องน้ำแล้ว
ไม่มีเวลายงโยยงหยกเล่นแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
เมื่อกี้ดันกินน้ำเยอะ อ่ะ วชิระแก้วจินดากดแชร์
บอกกดแชร์ให้ดูเลยครับนะอ่ะ
อืมอืมอืม
มันไม่มีผู้แชร์มีแต่มือมันไม่มีผู้แชร์ เนี่ยทำให้ดูแล้วผู้แชร์มันจะต้องเป็นรูปคนกับลูกศรนะ
อืม
เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะเหลืออีกสองนาที
อืม แชร์ยังไงล่ะคะคุณวิภา เขาจะให้อาจารย์ทำยังไง ดูส่วนตัวถ้าแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ ใกล้จะออกละอ่ะ ที่ยกป้ายเมื่อกี้นี่แหละ ถ้าเกิดออกไปแล้วนะคะ เข้ามาใหม่แล้วดูคลิปอะสามารถ แคปไว้ได้นะ แคปไว้แล้วเสร็จแล้วก็ ติดต่อมาตามนั้นนะคะ อืม ไม่มีค่ะคุณจุฑามาศนะคะอาจารย์ทั้งสองปีหกเจ็ดนี้หนูจะค้าขายดีไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งสติ อาจารย์บอกว่า กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นค่าครูแล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ เอาไว้อ๋อเหลือสองนาทีนะคะเหลือสองนาทีนะ แชร์แล้วค่ะเก๋นี่คนนี้แหละ พรุ่งนี้ลูกค้าจะโอนเงินก้อนให้ไหมคะ พรุ่งนี้ลูกค้าจะโอนเงินก้อนให้ไหมคะ ภายในสามวันภายในพรุ่งนี้
ดีนะ
สมปรารถนา
ไพ่ดีไพ่ออกมาดี
อืม อืม คุณแม่ไม่มีผู้แชร์นะคะ อาจารย์เดี๋ยวให้ดูอีก กดให้ดู หมดเวลายัง
ใกล้แล้วล่ะอีกไม่เกินหนึ่งนาทีข้างหน้า
ข้างหลังๆนี่ไม่ไม่แชร์กันเลยอะค่ะ
ขนาดแชร์ยังขี้เกียจเลยขนาดแชร์ยังขี้เกียจเลย
แชร์แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะ มาละคนนี้ได้ แชร์แล้วค่ะมินยี่สิบเก้าความรักกับแฟนคนปัจจุบันจะดีขึ้นไหมคะ ตอนนี้มีเรื่องไม่เข้าใจกันค่ะ
ดีขึ้นได้ครับ
โอ้จะดีขึ้นค่ะ แล้วจะรักกันมากกว่าเดิมนะ
ต้องคุยกันก่อนนะ
จะดีขึ้นแล้วจะรักกันมากกว่าเดิมนะคะ ดีใจด้วยนะคะ คุณมินยี่สิบเก้าภายในสามวันนี้ค่ะ เอ่อ
เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะ
สัญลักษณ์ผู้แชร์ขึ้นหลังชื่อนะคะ บางคนเห็นแล้วก็เงียบไปเลย ก็ไม่ได้คิดที่จะแชร์ให้ แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร อ่ะหมดเวลาค่ะอาจารย์ทอม
ไปแล้วหมดเวลาแล้วอ่ะ